บทที่ 14 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, te เสนะเต คามิสสันติ อะปายาภูมิง ปะหายะ มะนุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยปุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา อาเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว อะภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ อาภิภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะละลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปัสสันนะมะมะนาวิลา ภิญญโย ปัจจะสะเต ปะ ยัตตวานะวะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวเก สาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะนะนุสสานะทัสสะนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสัง อะถะสัตตะริง อะตังเอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพาภูธาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตะยิสัตถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสสามิ คิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมา กาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ชะสหัสสาเหมะวาตา ยะขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง สาตาคิราติสหัสสา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อิเจเตโสระสหัสสา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง เวสามิตตาปัจจสตา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ภิกขุ กุมภิโลราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิญญโยนัง สตะสหัสสัง ยักขานังปะยิรูปาสติ กุมภิโลราชคหิโก โสปาคัสมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ทะตะรัตโธปัสสาสติ คันธัพพานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโหตัปปสาสติ กุมภัณฑานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทะตะรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัทธัลละมานา อัฏฐังสุ วะเนกาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโนทาสา อาโค วัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโน กามเสโถจะ กินนุคันทุ นิคันทุจะ ปะทะปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวโสโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันธัพโพ นโรราชาชโนสโก อาคู ปัญจะสิโข เจวะ ติมภะโร สุริยะวัชชะสา เอเต จัญเญ จะ ราชาโน คันธัพพา สะหะราชุภิ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถาคู นาภะสานาคา เวสาลา สะหะตัชชะกา กัมพะลัสสะตะรา อาคู ปายาคา สะหะญาติภิ ยามุนา ธะตะรัฏฐา จะ อาคูนาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สะมิติง วะนัง เยนาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหายะสาเต เวทะเวนะมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อะภะยันตะทานาคะราชานะมะสะมาสิ สุปัณณะโนเขมะ มะกาสิพุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปะ หะยันตา นาคาสุปันนาสะระณะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สะมุทังอสุราสิตา ภาตะโรวาสะวะเสเต อิทธิมันโตยะยะสัสสิโน กาละกัญชามหาพิสมาอสุรานา อสุรานะทานะเวคะสา เวปจิตติสุติจิตติจะ ปะหาราโทนะมุจีสหะ สะตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโร จะ นามะกาสันไนหิตวาภะลิงเสนัง ลาหุ ลาหุภัทธมุปาคะมุงสะมะโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวจะยะมา จันทัสโสปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยโสป นิสาเทวา สุริยมาคู ปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวลาหกา วะสูนางวาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทะโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติ ตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสะยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถาปาวุสสะโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุภาวะติ สังกุฏโฐ อะสะยังวะเส ตัจจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต มาระเสมา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา ภะยาตีตา ยะยัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ